วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้โทนเนอร์มหาแล้วก็เป็นการรีวิวสินค้าไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือก่อนใช้ สังเกตได้ดี อันดับแรกเราก็เตรียมสำลีมาสำลีที่ยังไม่ได้ใช้แล้วนะคะ นี่ยังไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นโทนเนอร์มหาที่เราแบ่งออกมาจากขวดจริงนะคะ อันดับแรกก็คือเทโทนเนอร์ลงไปในสำลี พอสมควรไม่ต้องมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นำแขนข้างที่จะมา ลองเช็ดก่อนข้างนี้นะคะ เช็ด ไปให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วก็เช็ดที่ฝ่ามือด้วยนะคะ เช็ดตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ หลังฝ่ามือค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราเช็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ดูที่สำลีนะคะ จะมีสิ่งสกปรกติดออกมา เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือหลังเราเช็ดโทนเนอร์หลังเราล้างแขนอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลังอาบน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สิ่งสกปรกก็จะติดตามออกมาตาม สำลีอย่างที่เห็น แล้วลองเปรียบเทียบสองข้าง สังเกตได้ว่าผิวฝั่งนี้จะแลดูกระจ่างใสกว่าฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้เช็ดนะคะ เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วเราก็นำโลชั่นมหามาทาทับลงไปก็จะเป็นการปิดรูขุมขนนะคะ ทำให้ขาวขึ้นแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้น เพราะว่าถ้าเมื่อเราเช็ดโทนเนอร์ลงไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นการเปิดรูขุมขนแล้วก็ ทำให้เนื้อของโลชั่นสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้น สังเกตได้ชัดๆนะคะ ฝั่งนี้ก็คือข้างที่เช็ดแล้ว แต่ฝั่งนี้คือข้างที่ยังไม่ได้เช็ดค่ะ ขอบคุณที่ อ่ารับฟังแล้วก็ติดตามรีวิวนะคะ แม่ค้าจะ แนะ